ดีเวอร์พลอย หั่นผมสั้น ลุคแดดดี้สุดกร้าวใจ ทำเอาโซเชียลแตกตื่นอีกครั้ง เมื่อพลอยตัดสินใจเปลี่ยนเป็นคนใหม่ คนแซ่บจากที่เคยเป็นสายหวาน ไว้ผมยาวมาตลอด ตอนนี้เจ้าตัวก็ทำการตัดผมสั้น กลายเป็นแดดดี้พลอยไปซะแล้ว และอาจจะเป็นการตัดผมสั้นที่สุดในชีวิตของเจ้าตัวเลยก็ว่าได้ ทำเอาสาวๆหลายคนต้องหลงเสน่ห์กร้าวใจเวอร์วังมาก